ยำแซลมอน ชิ้นใหญ่มาก
น้ำยำอร่อยมาก
ยำแซ่บสมชื่อมาก เดี๋ยววันนี้โปทำเองหมดเลย ตอนเราเข้ามาว่าคนเยอะแล้วนะ ตอนนี้คนเยอะกว่าเดิมอีก จะลองทำแกงเห็ดรวม
ร้อนร้อน
ไปเดินทางกันต่อจ้า ร้านฝั่งขวามือเราเนี่ยร่มรื่นมากเลยข้างในเดินเข้าไปเย็นเจี๊ยบเลยข้างใต้ต้นไม้อะเรามาแวะกินข้าวร้านน้องออนส้มตำยำแซ่บอันนี้ชื่อบ้านไผ่งาม ขอบคุณค่ะ จะมีส้มตำมียำ โอ้โหเมนูเยอะมาก ตำซั่วกุ้งสด หืม กุ้งสด ปลาร้าหอม แซ่บมากต่อกันที่ยำแซลมอน ชิ้นใหญ่มาก
หืม น้ำยำอร่อยมากเปรี้ยวเผ็ดเค็มครบรสมาก
ถ้าใครจะมาตามพิมพ์ Google Map มาเลยร้านน้องออนส้มตำยำแซ่บแซ่บจริงยำแซ่บจริงสมชื่อมากยำแซลมอนแซ่บมาก แวะซื้อน้ำหน่อยสวัสดีค่ะกระป๋องเล็กค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน ไม่รู้ว่ามีที่จอดหรือเปล่า ร่มไม้ชายน้ำ เดี๋ยววันนี้โปรทำเองหมดเลย โอเคไหม
ว้าว
ว้าว เย้โปรทำคนเดียว
<laughs>
วันนี้ได้ทำเลติดห้องน้ำ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ จะมีห้องน้ำชายหญิง คนเยอะมาก อ๋อ อันนี้ห้องอาบน้ำ ปึ๊บ ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่จะเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ ตอนเราเข้ามาว่าคนเยอะแล้วนะ ตอนนี้คนเยอะกว่าเดิมอีก เดี๋ยวอุ่นข้าวก่อน อันนี้เราซื้อข้าวแบบสำเร็จมาเราจะอุ่นเอาไว้ก่อน ใส่น้ำนิดนึง กันไหมเพราะว่าแม่ครัวคนนี้ ไหม้ตลอด ปิดฝานิดนึงให้มันละอุ ผ่อนไฟก่อน เดี๋ยวเขาจะว่าแม่ครัวคนนี้ไหม้ทุกวันเลย <laughs> จะลองทำ ชุดแกงเห็ดรวม อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นข้างในครบแพ็คผักมาอย่างนี้เลย
อืม
นะ อันนี้น่าจะเป็นบวบ
ขอแพ็คแยกเป็นอย่างๆมาเลย
เออแล้วก็เป็นเห็ด เห็ดหูหนู
อืม
แล้วก็มีฟักทอง อ๋อแล้วก็มีน้ำ อย่างนี้
อืม
โอเค คิดว่าคงไม่ต้องปรุงอะไรอ่ะเดี๋ยวลองกัน ใส่ผักลงไปเลยเนาะน้ำมันเดือดแล้วอะ่ะ เราจะมีเห็ดมีฟักทอง แล้วก็เราใส่บวบลงไปเลยเนาะ แล้วก็ เห็ดหูหนู ระวังรอแกงเห็ด แล้วก็ย่างเนื้อ เกลือนิดนึงพริกไทยนิดนึง อืม เนื้อดีมากอร่อย
อืม อืม หอม
เค็มพริกไทยพอดีเลย
นุ่มมากเลย
อือหือ อุ๊ยเรามัวแต่ไปกินเนื้อมันสุกเกินอ่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนมาก <laughs> โอ้ยแสบลิ้นน่ะ ร้อน